สคริปต์ YouTube Honda ADV 160 2026 การออกแบบภายนอกและสไตล์ใหม่ Honda ADV 160 2026 มาพร้อมกับการพัฒนาในด้านการออกแบบที่มีความโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม โดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็นสกูตเตอร์สายแอดเวนเจอร์ที่แข็งแกร่งและดุดัน ตัวรถได้รับการปรับเส้นสายให้มีความสปอร์ตมากขึ้น แต่ยังแฝงด้วยความบึกบึนที่พร้อมลุยทุกสภาพเส้นทาง ไฟหน้าเลดแบบใหม่ดีไซน์คมชัดผสานกับไฟ DRL ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน การ์ดบังลมหน้าถูกปรับให้สูงขึ้นและปรับระดับได้ เพื่อช่วยลดแรงลมปะทะเมื่อต้องขับขี่ทางไกล นอกจากนี้บอดี้ยังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่ทนทาน เพิ่มความคล่องตัวโดยไม่ลดทอนความแข็งแรง เครื่องยนต์และสมรรถนะการขับขี่ หัวใจหลักของ Honda ADV 160 2026 คือเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 160 cc 4 วาล์วที่ได้รับการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงให้กำลังที่แรงและต่อเนื่อง ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบหัวฉีด PGM-FI ทำงานแม่นยำช่วยควบคุมการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมการลดแรงเสียดทานและเพิ่มระบบระบายความร้อน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในการเดินทางระยะไกล รวมถึงระบบเกียร์ CVT ที่ปรับปรุงใหม่ให้การเปลี่ยนความเร็วราบรื่นและต่อเนื่องมากขึ้น ความแรงและความนุ่มนวลจึงถูกรวมไว้ในคันเดียว เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย ในด้านเทคโนโลยี Honda ADV 160 2026 ได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital LCD ที่สามารถบอกข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันและระบบแจ้งเตือนต่างๆ นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Honda RoadSync ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเช็คข้อความ โทรศัพท์หรือแผนที่นำทางได้อย่างสะดวกระบบเบรก ABS หน้าหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกการหยุด และยังมาพร้อมระบบ HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดเมื่อต้องขับบนพื้นถนนลื่น เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับสำหรับสายลุย ความสะดวกสบายและฟังก์ชันใช้งาน Honda ADV 160 2026 ออกแบบให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล เบาะนั่งกว้างและนุ่มรองรับการนั่งสองคนได้อย่างสบาย ระยะความสูงของเบาะถูกปรับให้เหมาะสมกับผู้ขับขี่ชาวเอเชียมากขึ้น ช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบและสัมภาระอื่นๆ ได้สบายพร้อมช่องชาร์จ USB Type C ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนขณะเดินทาง นอกจากนี้ยังมีถังน้ำมันขนาด 8 ลิตรที่รองรับการขับขี่ระยะไกลโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อยครั้ง สรุปและความคุ้มค่า Honda ADV 160 2026 คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความดุดันแบบแอดเวนเจอร์ ความสะดวกสบายในการใช้งานจริง และเทคโนโลยีทันสมัยที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะขับในเมืองที่เต็มไปด้วยการจราจร หรือออกเดินทางบนเส้นทางท่องเที่ยวที่ท้าทาย ADV 160 ใหม่ ก็พร้อมลุยทุกเส้นทางสำหรับผู้ที่มองหารถสกูตเตอร์ที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร ขับง่ายดูแลรักษาง่ายและเปี่ยมด้วยสมรรถนะ Honda ADV 160 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในตลาดรถจักรยานยนต์ปีนี้